ในช่วงปลายปี สองพันเก้า ชายคนหนึ่งได้ก่อเหตุกราดยิงคนในครอบครัวของตนเองอย่างเลือดเย็น ซึ่งในตอนที่เรื่องราวทั้งหมดได้ถูกแพร่กระจายออกไป เหตุการณ์นี้ได้สร้างความสะเทือนขวัญให้แก่ผู้คนเป็นอย่างมาก ทว่าต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไร อะไรคือแรงจูงใจทั้งหมดของชายคนนี้กันแน่ กระผมขอเชิญผู้ชมทุกท่าน เดินทางไปหาคำตอบของเรื่องราวนี้พร้อมกันได้เลยครับ
ในวันนี้ผมจะนำผู้ชมทุกท่าน เดินทางไปยังเมืองที่มีชื่อว่าเวสเทอร์ฟอร์ด ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐเท็กซัสของประเทศสหรัฐอเมริกา และในขณะเดียวกัน สถานที่แห่งนี้ก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวที่มีชื่อว่า KAHLER สมาชิกทั้งหมดในครอบครัว KAHLER นั้น มีด้วยกันทั้งสิ้น ห้า คน ประกอบไปด้วยเครก KAHLER ผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัว และก็ตามมาด้วยภรรยาของเขาคาเรน ส่วนลูกสาวคนโตของบ้าน KAHLER มีชื่อว่าเอมิลี่ ลูกสาวคนกลางมีชื่อว่าลอเรน และท้ายที่สุดก็คือลูกชายคนสุดท้องที่มีชื่อว่าชอน ย้อนเวลากลับไปในตอนที่เครกกับคาเรนเพิ่งจะได้พบกัน เวลานั้น เครกกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแคนซัส ช่วงชั้นปีที่สี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งคาเรนก็ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ทว่าเธอเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ในช่วงชั้นปีที่หนึ่ง และหลังจากที่รู้จักกันได้เพียงแค่ไม่นาน เครกกับคาเรนก็ตัดสินใจที่จะคบหากันเป็นแฟน และดูเหมือนว่าในช่วงเวลานั้น ทั้งคู่จะเข้าขากันได้ดีมากๆเลยทีเดียว เพื่อนๆหรือว่าคนใกล้ตัวต่างก็มองว่าพวกเขาเป็นคู่ที่เหมาะสม เนื่องจากว่าทั้งสองต่างก็มีความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ซึ่งหลังจากที่คบหากันได้เพียงแค่ไม่นาน คาเรนและเครกก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกัน เนื่องจากว่าคาเรนเริ่มตั้งท้องลูกสาวคนแรกที่มีชื่อว่าเอมิลี่ ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เครกได้รับข้อเสนอให้เข้าทำงานเป็นผู้อำนวยการทางด้านสาธารณูปโภคของเมืองเวเทอร์ฟอร์ดที่ตั้งอยู่ในรัฐเท็กซัส ซึ่งนี่มันเป็นงานที่มีหน้ามีตา แถมยังได้ค่าจ้างที่สูงลิบลิ่ว ด้วยเหตุนี้ เขาจึงได้ย้ายครอบครัวทั้งหมดเข้าไปอาศัยอยู่ในเมืองเวเทอร์ฟอร์ด และหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นาน คาเรนก็ตั้งท้องลูกสาวคนที่สองที่มีชื่อว่าลอเรน แล้วก็ตามมาด้วยชอนลูกชายคนเล็ก พวกเขาเป็นครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น แถมยังเป็นส่วนสำคัญของผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ เพราะในช่วงวันหยุดสำคัญสำคัญ ครอบครัว KAHLER มักจะจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ และชักชวนผู้คนในชุมชนให้เข้าร่วมอยู่เสมอ พูดได้ว่าในช่วงเวลานั้น ครอบครัว KAHLER เป็นที่เคารพและนับหน้าถือตาต่อผู้คนเป็นอย่างมาก เอมิลี่ลูกสาวคนโตของบ้าน ได้เข้าศึกษาวิชาเภสัชศาสตร์ ในมหาวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ ส่วนลอเรนก็เป็นถึงนักเรียนเกียรตินิยมในมัธยมโคลัมเบีย ไม่เพียงเท่านั้น พวกสาวๆยังมีพรสวรรค์ในด้านการเล่นดนตรี ซึ่งทั้งคู่ได้จัดตั้งวงของตัวเองขึ้นมา และมักจะออกเดินทางไปแสดงฝีมือตามงานต่างๆทั่วเมือง ณ ตรงจุดนี้ไม่ว่าใครต่างก็มองว่าครอบครัว KAHLER นั้น เป็นครอบครัวที่น่าชื่นชม อีกทั้งยังเป็นครอบครัวที่มีความเป็นอเมริกันชนโดยแท้ เพียงแต่ว่าทุกอย่างที่คนอื่นได้สัมผัสจากครอบครัวนี้ มันกลับเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เพราะในตอนที่ประตูบ้านของครอบครัว KAHLER ได้ถูกปิดลง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น มันแทบจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้า คาเรนได้โทรศัพท์ไปพูดคุยระบายความรู้สึกกับน้องสาว โดยที่หัวข้อหลักๆของการสนทนาในครั้งนั้น คาเรนได้บอกกับน้องสาวว่า พักหลังมานี้พฤติกรรมของเครกเริ่มที่จะเปลี่ยนไป เนื่องจากเขาได้ออกกฎห้ามไม่ให้คาเรนออกจากบ้านตามเวลาที่กำหนด และที่ยิ่งไปกว่านั้น เครกยังบังคับให้เธอทำบัญชีค่าใช้จ่ายสิ่งของต่างๆภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าหากว่ามีการใช้จ่ายเงิน คาเรนจะต้องเก็บใบเสร็จค่าสิ่งของเหล่านั้นไว้ให้เขาดูเพื่อเป็นหลักฐาน และในทุกๆคืนตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไป เครกจะต้องบังคับให้คาเรนมีเซ็กกับเขา ด้วยเหตุนี้มันจึงทำให้คาเรนรู้สึกอึดอัดใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเธอกำลังถูกสามีตีกรอบทุกการกระทำ และเมื่อไหร่ที่คาเรนทักท้วงหรือไม่ยอมทำตามคำสั่ง เครกก็มักจะแสดงอาการฉุนเฉียวใส่เธออยู่เสมอ เขาพยายามที่จะให้เหตุผลกับภรรยาว่าทั้งหมดที่ทำลงไปนั้น ทุกอย่างมันก็เพื่อครอบครัวของเรา เพียงแต่ในความเป็นจริง ทุกอย่างที่เครกทำนั้นมันกลับให้ผลลัพธ์ที่ตรงกันข้าม เมื่อมาถึงตรงนี้ คาเรนได้บอกกับน้องสาว ว่าตัวเธอชักจะเริ่มไม่ไหวเต็มทีแล้ว ยิ่งนับวันก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่า เธอกำลังถูกสามีจองจำ และอยากจะหาทางแก้ปัญหานี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด ในเวลาต่อมา คาเรนจึงได้ทดลองไปเข้ายิมที่อยู่ไกลบ้าน เพราะต้องการจะรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียด ซึ่งมันก็ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีเป็นอย่างมาก และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คาเรนจึงได้เดินทางไปเข้ายิมออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ จนในที่สุด คาเรนก็ได้รับข้อเสนอให้เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัว ที่จะคอยให้คำปรึกษาแก่คนที่ต้องการจะออกกำลังกายอย่างจริงจัง และถึงแม้ว่างานนี้มันจะค่อนข้างแตกต่างจากงานที่คาเรนเคยทำมาก่อนอย่างสิ้นเชิง ทว่าเธอก็รู้สึกตื่นเต้นและอยากจะตอบตกลงรับงานนี้เป็นอย่างมาก แต่ทว่าก่อนอื่น คาเรนจะต้องขออนุญาตจากสามีให้ได้เสียก่อน ซึ่งโอกาสที่เครกจะตอบตกลงนั้นมีน้อยมาก หากว่าประเมินจากสถานการณ์ที่ผ่านๆมา แต่ทว่าคาเรนก็ยังยืนกรานว่าเธอจะต้องรับงานนี้ให้ได้ และในที่สุด เธอจึงได้รวบรวมความกล้านำเอาเรื่องนี้ไปพูดกับสามีจอมเผด็จการ และคำตอบที่ได้กลับมานั้น มันก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมาก เพราะว่าเครกยอมตกลงให้เธอรับงานนี้ โดยมีเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือคาเรนจะต้องกลับบ้านมาให้ตรงเวลา และเธอก็จะต้องคอยดูแลลูกๆอย่างเช่นที่ผ่านๆมา และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของคาเรนก็เริ่มที่จะดีขึ้น จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง เธอได้พัฒนาความสัมพันธ์ของเธอกับเทรนเนอร์หญิงอีกคน ที่มีชื่อว่าซันนี่รีด ซึ่งทั้งสองนั้นเข้ากันได้ดีเป็นอย่างมาก และดูเหมือนว่าเวลานี้ คาเรนจะมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กับซันนี่ จนในที่สุด ความสัมพันธ์นี้มันก็ได้กลายมาเป็นความสัมพันธ์เชิงสวาท ณ ตรงจุดนี้ คาเรนได้พูดคุยกับน้องสาว ว่าตัวเธอนั้นมีความสุขเป็นอย่างมาก เหมือนกับว่าที่ผ่านมา ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันกับเครก
เธอถูกเขาทำร้ายจิตใจมาโดยตลอด
แต่ในตอนนี้คาเรนได้พบกับซันนี่
คนที่คอยห่วงใยและจริงใจกับเธอ คาเรนจึงได้รวบรวมความกล้าและบอกเรื่องนี้แก่เครกไปตามตรง
แต่แทนที่เครกจะรู้สึกโมโห หรือแสดงอาการไม่พอใจออกมา เขากลับแสดงท่าทีที่ตรงกันข้าม แถมยังพูดอีกด้วยว่าจะสนับสนุนคาเรนอย่างเต็มที่ ซึ่งแม้แต่คาเรนเองก็ยังตกใจกับท่าทีของสามี แต่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่นาน เครกก็ได้เผยความต้องการที่แท้จริงออกมา เนื่องจากเขาได้ส่งดอกไม้ไปให้แก่ซันนี่ พร้อมกับข้อความตัวอักษร ที่เนื้อหาภายในนั้นมันคือการเชื้อเชิญให้ซันนี่ร่วมมีเพศสัมพันธ์กับเขาและคาเรนในแบบชายหนึ่งหญิงสอง โดยให้เหตุผลว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น ที่จะทำให้ชีวิตการแต่งงานระหว่างเขากับคาเรนกลับมามีความสุขได้อีกครั้ง และยังเสริมอีกด้วยว่าจะไม่คัดค้านที่ซันนี่แอบไปมีความสัมพันธ์สวัสดิ์กับ
คาเรน
ตราบใดที่กิจกรรมเหล่านี้มีเขาร่วมอยู่ด้วย หลังจากที่ทราบถึงเจตนารมณ์ทั้งหมดของเครก ทั้งคาเรนและซันนี่ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่า
ไม่มีทางที่จะรับข้อเสนอนี้เป็นอันขาด
และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือทั้งคู่นั้นไม่ต้องการที่จะมีเครกอยู่ด้วย
ไม่ว่าจะในฐานะใดก็ตาม และในทันทีที่ได้รู้เรื่องนี้ เครกก็เกิดอาการโมโหเป็นอย่างมาก
ซึ่งความรู้สึกนี้มันแย่ซะยิ่งกว่าโดนตบหน้าซ้ำ
และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ๆ เครกจึงสั่งห้ามไม่ให้คาเรนไปยุ่งเกี่ยวใดๆกับซันนี่อีกเป็นอันขาด แต่ทว่าคาเรนก็ไม่ได้ทำตามคำสั่ง เธอยังคงคบหากับซันนี่ต่อไป และดูเหมือนว่าชีวิตจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ทว่าไม่กี่เดือนต่อมา เครกตัดสินใจที่จะย้ายครอบครัวไปอยู่ที่อื่น เพราะต้องการที่จะยุติความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนกับซันนี่ จนในที่สุดเขาก็ได้งานใหม่ในพื้นที่ต่างรัฐ ที่ซึ่งมาพร้อมกับค่าตอบแทนจำนวนมหาศาล เครกจึงได้นำสมาชิกทุกคนในครอบครัวย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ในรัฐมิสซูรี ในช่วงเดือนมิถุนายนของปี สองพันแปด ทำให้ในเวลานี้ คาเรนกับซันนี่ต้องแยกห่างจากกันเป็นระยะทางกว่า เจ็ดร้อย ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร และเครกก็มั่นใจเป็นอย่างมาก ว่าด้วยระยะทางที่ห่างไกลถึงขนาดนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคาเรนกับซันนี่ยุติลง แต่ทว่าเขากลับคิดผิด เพราะว่าคาเรนยังคงติดต่อกับซันนี่อยู่แทบตลอดเวลา
และในทุกครั้งที่มีโอกาส ทั้งคู่ก็มักจะนัดพบเจอกันอยู่เสมอ
เวลาล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งสิ้นปี เวลานี้เครกได้กลับไปฉลองคริสต์มาสอีฟที่เมืองเวเทอร์ฟอร์ดพร้อมกับครอบครัว ซึ่งแน่นอนว่าในวันนั้น ซันนี่ก็ได้เดินทางมาที่งานปาร์ตี้นี้ด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับคาเรน ผู้คนมากมายจึงต่างพากันซุบซิบนินทา เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ ที่ดูเหมือนจะใกล้ชิดสนิทสนมกันมากเป็นพิเศษ และเมื่อข่าวการซุบซิบนินทานี้ได้ไปถึงหูของเครก เขาก็เกิดอาการโมโหขึ้นมาเป็นอย่างมาก
เครกจึงได้เดินเข้าไปต่อว่าคาเรนเป็นการใหญ่ จนทำให้เกิดการต่อสู้กันระหว่างทั้งสอง
ต่อหน้าสายตาของผู้คนมากมายที่กำลังอยู่ในงาน ก่อนที่เครกจะผลักคาเรนจนล้มลงศีรษะกระแทกเข้ากับพื้น
และมันก็ได้ทำให้งานปาร์ตี้สิ้นสุดลงในทันที
ผู้คนมากมายที่ได้เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันผิดหวัง ที่ดันมามีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น และไม่กี่วันหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไป คาเรนก็ได้เริ่มทำการฟ้องหย่า แต่ทว่าเครกก็พยายามที่จะตามง้อเธออย่างสุดกำลัง แต่เมื่อรู้ว่าไม่เป็นผล
เขาจึงได้โทรไปพูดคุยกับคนในครอบครัวของภรรยา ว่าในเวลานี้คาเรนกำลังวางแผนที่จะขโมยเงินและก็ลูกๆของเขา
เพื่อที่เธอจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับซันนี่ ส่วนทางด้านของซันนี่เอง เวลานี้เธอก็ได้ส่งอีเมลไปบอกกับเครกว่าให้เขาปล่อยมือจากคาเรนแต่โดยดี เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คาเรนไม่เคยจะมีความสุขเลยสักครั้งในชีวิต แต่ทว่าเมื่อได้อ่านอีเมลจากซันนี่ แทนที่เครกจะรู้สึกปล่อยวาง เขากลับของขึ้นหนักยิ่งไปกว่าเดิม พูดได้ว่าอีเมลของซันนี่เปรียบได้กับน้ำมันที่ถูกสาดเข้าไปในเปลวเพลิง ซึ่งมันได้ทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นอีกครั้งระหว่างเครกกับคาเรน ในช่วงเดือนมีนาคมของปี สองพันเก้า และในครั้งนี้ เครกถูกเจ้าหน้าที่จับกุมและถูกตั้งข้อหา และหลังจากเหตุการณ์นี้จบลง คาเรนก็ได้เก็บข้าวของพร้อมกับพาลูกสาวทั้งสองคนย้ายออกจากบ้าน เหลือเพียงชอนเท่านั้นที่ยังคงอาศัยอยู่ร่วมกับเครก และนับตั้งแต่ที่คาเรนได้ย้ายออกไปจากบ้าน พฤติกรรมของเครกก็ดูเหมือนว่าจะยิ่งดิ่งลงเหว เขาเอาแต่เก็บตัวอยู่เงียบๆและไม่ยอมพูดจากับใครแม้แต่เพื่อนในที่ทำงาน ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง เครกเริ่มที่จะพาลไปเกลียดลูกสาวทั้งสอง ที่ดันเห็นดีเห็นงามกับแม่ เพราะอยากจะให้แม่มีความสุข และสิ่งที่เครกทำในเวลาต่อมา ก็คือพยายามที่จะแฮ็กเข้าไปในอีเมลของคาเรน เพื่อที่จะติดตามความเคลื่อนไหว แต่เท่านั้นยังไม่พอ เขายังแอบสะกดรอยตามคาเรนไปในทุกๆที่ และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ก็คือเครกยังแอบเข้าไปในบ้านของคาเรน เพื่อที่จะติดเครื่องดักฟัง และมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คาเรนได้โทรแจ้งความ เนื่องจากว่าเครกได้ทำการกรีดยางรถยนต์ของเธอ
ซึ่งหลังจากที่เหตุการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้เพียงแค่ไม่นาน เครกก็เริ่มที่จะมีปัญหากับที่ทำงาน เพราะเขามัวแต่คอยตามติดชีวิตของคาเรน
ด้วยเหตุนี้ หัวหน้างานจึงได้ออกคำสั่งให้เครกยื่นใบลาออกจากงานไปอย่างเงียบๆ ในช่วงเดือนกันยายนของปี สองพันเก้า และหลังจากเหตุการณ์นี้ พูดได้เลยว่าชีวิตของเครกที่เคยพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดกลับดิ่งลงเหวอย่างไม่เป็นท่า เมื่อออกจากงาน เครกได้ขนข้าวของย้ายกลับไปขออาศัยอยู่กับพ่อและแม่ และเมื่อไม่มีงานทำ เขาก็ไม่สามารถที่จะส่งเสียค่าเลี้ยงดูลูกๆให้กับคาเรนได้อีกต่อไป แถมเขายังต้องไปขึ้นศาลเพื่อรับฟังคำตัดสินจากข้อหาที่ถูกคาเรนฟ้องร้อง แต่ก่อนที่วันพิพากษาจะมาถึง ในช่วงเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้าของปี สองพันเก้า คาเรนได้ขับรถมารับชอนลูกชายคนเล็กที่กำลังอาศัยอยู่กับเครก และก็พาลูกๆทั้งสามคนไปเยี่ยมคุณยายวัย แปดสิบเก้า ปี ที่กำลังอาศัยอยู่ในรัฐแคนซัสเพียงลำพัง ซึ่งเครกก็ยอมให้ลูกชายไปด้วยแต่โดยดี แต่แล้วในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนของปี สองพันเก้า ไม่กี่วันหลังจากที่คาเรนได้พาลูกๆทั้งสามไปเยี่ยมยาย เจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งเมืองเบอร์ลินเกมที่ตั้งอยู่ในรัฐแคนซัส ก็ได้รับสายโทรศัพท์สายหนึ่ง ที่มันฟังดูค่อนข้างจะน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าผู้ที่เป็นคนโทรเข้ามานั้น ได้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือออกมาอย่างน่าสลดใจ พร้อมกับกล่าวว่ามีคนกำลังจะฆ่าเธอและทุกคนในบ้าน และเธอคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นลูกสาวของคาเรนนั่นเองหลังจากที่สายได้ถูกตัดลง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามที่จะตามหาว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นมันอยู่ที่ใดกันแน่ แต่ในอีกไม่กี่นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่ก็ได้รับสายอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ผู้ที่อยู่ปลายสายได้แจ้งเข้ามาว่า มีเด็กชายคนหนึ่งวิ่งร้องไห้มาเคาะประตูหน้าบ้านของเขาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ และเด็กชายคนนี้ได้บอกว่าพ่อของเขาบุกเข้ามาที่บ้านของยายเพื่อที่จะสังหารทุกคนที่อยู่ในบ้านและมีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถหนีรอดมาได้ ซึ่งเด็กชายคนที่ว่านี้ก็คือชอน KAHLER เจ้าหน้าที่จึงได้รีบเดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าว และเมื่อมาถึง พวกเขาก็ได้เข้าไปพบกับภาพอันน่าสยดสยอง เนื่องจากว่าทั่วทั้งบ้านล้วนแปดเปื้อนไปด้วยโลหิตที่แดงฉาน คุณยายโดโรธีวัย แปดสิบเก้า ปี ถูกพบว่านอนอยู่บนพื้นห้องครัว และร่างของเธอก็เต็มไปด้วยบาดแผลที่เกิดจากคมกระสุน แต่ทว่าเธอก็ยังคงมีลมหายใจที่บางเบาและในบริเวณเดียวกัน เจ้าหน้าที่ยังได้ไปพบกับร่างของคาเรนที่เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งเธอถูกยิงเข้าไปที่ศีรษะถึงสองครั้ง และถัดมาในห้องนั่งเล่น คือร่างของเอมิลี่ที่นอนเสียชีวิตอยู่หลังโซฟา เจ้าหน้าที่คาดว่าเธอน่าจะกำลังพยายามหลบซ่อนตัว เมื่อเดินสำรวจมาถึงตรงนี้ จู่ๆ เจ้าหน้าที่ก็บังเอิญไปได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากชั้นสองของตัวบ้าน และเมื่อเดินตามเสียงนั้นไปก็ปรากฏว่าเป็นเสียงของลอเรนที่กำลังได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ทว่าเธอก็ยังคงมีลมหายใจ ลอเรนได้บอกแก่เจ้าหน้าที่ว่าเธอนั้นยังไม่อยากตาย อีกทั้งยังบอกด้วยว่าเครก KAHLER พ่อของเธอเป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุ และหลังจากที่พูดจบ ลอเรนก็ได้สิ้นใจตายไปอย่างน่าเศร้า
I don't want to die. Who did this to you?
ทางด้านของคุณยายโดโรธีหลังจากที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเธอถูกประกาศว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา เท่ากับว่าตอนนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึงสี่คน และมีเพียงชอนคนเดียวเท่านั้นที่รอดมาได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่จึงได้เริ่มสอบถามชอนถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น และก็ได้ความกลับมาว่าก่อนที่เหตุการณ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นนั้นชอนกำลังทำความสะอาดเหรียญเก่าๆอยู่ตรงอ่างล้างจานพร้อมกับคาเรนผู้เป็นแม่ แต่แล้วจู่ๆเครกพ่อของเขาก็ได้เปิดประตูเข้ามาภายในบ้านพร้อมกับปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่ง ก่อนจะทำการลั่นไกใส่คาเรนที่เวลานี้กำลังยืนอยู่กับชอนตรงอ่างล้างจานหลังบ้านโดยที่ไม่ทันจะได้พูดจาใดๆทั้งสิ้นและในวินาทีที่คาเรนล้มลงเธอตะโกนบอกกับลูกว่าให้วิ่งหนีไปในตอนนั้นชอนจึงได้วิ่งหนีออกไปทางประตูหลังบ้านอย่างเร็วที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้จะทำได้ แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กไม่ประสีประสาแทนที่จะวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน ชอนกลับวิ่งมาที่ประตูหน้าบ้านอีกครั้งเพื่อที่จะหยิบโทรศัพท์และโทรแจ้งความ แต่ทว่าในขณะที่ชอนกำลังเปิดประตูหน้าบ้าน เสียงปืนก็ยังคงดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อประตูได้เปิดออก ชอนก็ได้เหลือบไปเห็นว่าพ่อของเขานั้น กำลังเดินวนไปรอบๆบ้านอย่างใจเย็น ก่อนจะหันมาทางเขา ที่ในเวลานี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตู ในช่วงจังหวะนั้น ชอนเล่าว่าเหมือนหัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น เนื่องจากว่าพ่อได้หยุดทุกการกระทำและจ้องมองมาทางเขาด้วยสายตาที่แสนจะเยือกเย็น และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ชอนตัดสินใจที่จะวิ่งหนีออกจากบ้านไปอีกครั้ง เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน และนั่นก็ทำให้เขารอดชีวิตมาได้ หลังจากที่ได้พูดคุยกับชอน เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเข้ามาว่ามีรถยนต์คันหนึ่งถูกจอดทิ้งไว้บนถนนที่ไม่ค่อยจะมีผู้คนสัญจรไปมา ซึ่งหลังจากที่ได้ทำการตรวจสอบก็พบว่ารถยนต์คันดังกล่าวเป็นของเครก KAHLER ซึ่งภายในนั้นยังได้พบกับลูกกระสุนจำนวนมากพร้อมกับยาคลายกังวลอีกกระปุกหนึ่งแต่กลับไม่มีวี่แววของเครกอยู่ในบริเวณดังกล่าว ซึ่งมันหมายความว่าเป็นไปได้ที่ในเวลานี้เครกอาจจะยังอยู่ในพื้นที่และเป็นตัวอันตราย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รีบกระจายกำลังออกค้นหาอย่างเต็มที่ จนกระทั่งในช่วงเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าของวันนั้น ในที่สุดพวกเขาก็พบว่าเวลานี้เครกกำลังเดินอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง ด้วยอาการที่สับสนคล้ายกับคนที่กำลังหลงทาง ซึ่งในทันทีที่ถูกตำรวจสั่งให้แสดงตัว เครกก็ได้หยุดเดินและพูดออกมาว่า ผมคือคนที่พวกคุณกำลังออกตามหาเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการควบคุมตัวของเขาในทันที เครกถูกนำตัวส่งไปยังสถานีตำรวจโดยไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใด และในทันทีที่ถูกตั้งคำถามเขาก็ยอมรับสารภาพทุกอย่างออกมาจนหมดเปลือก
This doesn't look really very good, as you, I'm sure, can well understand. And, uh,
I messed up. I messed up. Obviously, it's the son connection. I said, you know, I'm just so happy. I, you know, if there's something you wanted to try, just, just don't want to lose you in the process. Just be careful.
Right.
I was trying to be a, trying to be nice about it.
So what happened?
I mean, it just, it just became just a relationship that took over. I was having a hard time with the whole situation.
ในเวลาต่อมาเครกถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับ หนึ่งถึงสี่ กระทง และถัดมาในเดือนธันวาคมของปี สองพันสิบ เขาก็ได้ถูกส่งตัวไปขึ้นศาลเพื่อเข้ารับฟังการพิจารณาคดี ซึ่งในวันนั้น ทนายความของเครกได้กล่าวว่าลูกความของตนนั้นมีอาการทางจิต เพราะต้องประสบกับปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตที่กำลังถาโถมเข้ามา จากแต่ก่อนที่เครกเคยเป็นคนที่มีผู้นับหน้าถือตา กลับพลิกผันไปเป็นคนตกงานและล้มเหลวในชีวิตจนต้องกลับไปอาศัยอยู่ในบ้านของพ่อและแม่ มันจึงทำให้สภาพจิตใจของเครกย่ำแย่จนถึงขีดสุด เขาต้องรับประทานยาคลายกังวลจำนวนมากในแต่ละวัน ซึ่งทุกอย่างที่ทนายความว่ามานั้น ก็ดูเหมือนว่ามันจะเข้าแกลบกับสิ่งที่เครกกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ เพียงแต่ว่ากฎหมายของรัฐแคนซัสถูกระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ว่าผู้ที่ได้ลงมือก่อเหตุกระทำความผิดใดก็ตามภายในรัฐนี้ ไม่อาจที่จะยกเอาเรื่องการเป็นคนวิกลจริตมาใช้เป็นข้ออ้างได้บนชั้นศาล ประมาณว่าในรัฐแคนซัสไม่มีกฎหมายคุ้มครองผู้กระทำความผิดที่สติไม่สมประกอบ ต่อให้ท่านเป็นคนบ้าไม่เต็มบาท แต่ถ้าหากว่าได้กระทำความผิดในสถานที่นี้ล่ะก็ ท่านจะต้องถูกลงโทษแบบคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งมันเป็นกฎหมายที่ถูกระบุเอาไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ณ ตรงจุดนี้ ทนายความยังได้พยายามแย้งอีกด้วยว่าการกระทำของเครกนั้นไม่ได้เกิดจากการไตร่ตรอง เขาทำลงไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เนื่องจากเกิดอาการประสาทหลอน แต่ถึงแม้ว่าทนายความจะพยายามสักเพียงใดก็ตาม แต่ทางฝั่งอัยการก็ไม่ได้เชื่อในข้อแก้ตัวเหล่านี้เลยสักนิด อัยการหยิบยกเอาเรื่องที่เครกไม่ได้สังหารชอนลูกชายคนเล็กขึ้นมาอ้าง ถึงแม้ว่าชอนจะอยู่ต่อหน้าเขาแล้วก็ตาม ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกิดจากการที่เครกกำลังมีสติและรับรู้อยู่ตลอดเวลาว่าตนนั้นกำลังทำอะไร และในวันนั้น ชอนที่เวลานี้มีอายุได้สิบสองปี ก็ได้ไปขึ้นให้การบนชั้นศาล พร้อมกับบอกเล่าถึงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับซันนี่ที่ได้มาขึ้นให้การและกล่าวว่า เครกนั้นเคยข่มขู่เธอกับคาเรนเอาไว้ต่างๆนานา และในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมของปี สองพันสิบเอ็ด ในที่สุด เครก KAHLER ก็ได้ถูกตัดสินว่ามีความผิด และโทษที่เขาจะต้องได้รับจากการกระทำนี้ ก็คือโทษประหารชีวิต โดยที่เขานั้นจะไม่มีโอกาสได้รับการลดหย่อนโทษใดๆทั้งสิ้นในอนาคต และจนกระทั่งทุกวันนี้ เครกก็ยังคงถูกคุมขังอยู่ภายในเรือนจำ และเฝ้ารอวันที่จะโดนประหาร ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ทนายความของเขาได้พยายามที่จะยื่นร้องขออุทธรณ์มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นผล และนี่ก็นับได้ว่าเป็นอันจบเรื่องราวที่แสนจะน่าเศร้า ที่เกิดขึ้นภายในคดีนี้ ซึ่งผมนั้นต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเหยื่อ ผู้ที่ต้องสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป บ๊ายบายครับ
The biggest thing for me, and that I still have no answer for, is, is how uh, a father can do that to his children. Uh, he, he literally had to chase one of his daughters through the house.
Sheriff's Deputy Nathan Perling was first to arrive at one of the most horrific crimes Osage County has ever seen. Perling cautiously made his way inside to find Dorothy White, covered in blood and clinging to life. He then spotted Karen KAHLER on the floor in the dining room and went over to check her for a pulse.
Uh, at the same time, uh, I could hear somebody, uh, crying for help.
That plea was from sixteen-year-old Lauren KAHLER, who had been shot in an upstairs bedroom. Perling would stay by Lauren's side until paramedics arrived. In her last words, the mortally wounded teen told Perling that it was her father that opened fire.
Any area, nobody would expect your neighbors something like that to happen. It's just a sad situation.
The sheriff had a gun on him and he had his hands in the air.
KAHLER showed no emotion today as he heard his fate. The execution sentence comes as retribution for the shooting deaths of four family members.
Court at this time sentences the defendant, uh, for the crime of capital murder to death.
James Craig KAHLER opted not to speak on his own behalf and even asked if he could leave the room to avoid hearing the victim impact statements. Chief Judge Philip Fromm ordered him to stay.
I loved Grandma White, Karen, Emily, and Lauren very much, and will miss them until the end of my days.
Lynn Denton spoke of her grandmother, her two nieces, and her sister.
I still replay that frightening night over and over in my mind, just like watching an old movie reel. When I get to the ending, I try so hard to rewrite it, But there is no such option.
That statement, read by a representative for the Attorney General's office, came from Karen's mom, who's also Dorothy's daughter, of course, and Lauren and Emily's grandmother, a woman who saw three generations of her family wiped out in just one day. KAHLER's attorneys say they will file a motion to withdraw that death sentence, and KAHLER will be appointed an attorney for his automatic appeal to the Kansas Supreme Court. Ladd Egan, K R C G News. Now back to you.
Legion Forever!